สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับอ้อมนะคะ วันนี้อ้อมพาทุกคนมาดูบ้านเดี่ยวที่สร้างบนที่ดิน ถ้าเกิดว่าทุกคนมีที่ดินแบบไม่ได้ใหญ่มากประมาณ สามสิบ ตารางวา ทุกคนจะงอกบ้านออกมาหน้าตาประมาณไหนกัน วันนี้ค่ะ บ้านใหม่ที่งอกบนที่ดิน หน้าตาแบบนี้เลยสวยขนาดนี้เลยที่ดินแค่ สามสิบเจ็ด ตารางวาเองนะ แล้วคนที่ออกแบบก็คือ
ครับ
พี่บอสค่ะ
สวัสดีครับ
พี่บอสจาก
สตูดิโอวิลาครับ
วิลาวิลามาจากไหนอะวิลา
ครับ มาจากแมวครับ
นี่ที่ถามเพราะว่าอยากได้ยินแค่นี้แล้วเราไปบ้านเลย
อ่า ครับ ก็ที่ดินนะครับเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู หน้ากว้างประมาณ สิบแปด เมตรนะครับ ด้านที่มันสั้นเนี้ยประมาณ เจ็ด เมตร ส่วนด้านที่ยาวกว่าจะประมาณ แปด เมตร ก็คือด้านทางฝั่งที่มันติดกับถนนหัวมุมตรงนี้นะครับ
แต่ว่าพี่บอสทำออกมาหันหน้าออกทางด้านนี้
ใช่ นี้คือเราอาจจะเลือกได้สองฝั่งว่าเป็นด้านทางยาวหรือด้านทางสั้นนะครับ
ใช่ไหมคะ อืม
เอ่อ เราเลือกที่จะหันทางด้านยาวเนี้ยมากกว่านะครับ เพื่อรับกับทางด้านถนน
อืม
อ่า อันที่สองที่เจ้าของบ้านอ่ะเขามีความต้องการที่เอ่อน่าสนใจกว่าปกติก็คือว่าเขาไม่จำเป็นที่จะต้องมีรั้วเป็นลานรั้วรอบขอบชิดขนาดนั้นนะครับ
อ่า
เราก็เลยจะจะได้พื้นที่เนี้ยที่มันควรจะเป็นรั้วเราก็จะเปิดให้มันบางส่วนอ่ะเป็นกระจกนะครับ หรือเปิดบางส่วนให้เป็นทางเข้าได้เลย แล้วเราใช้ตัวบ้านของเราเองเนี่ยจากการมีประโยชน์ที่เอ่อตัวถนนหน้าบ้านเราอ่ะมีขนาดที่มันเล็กกว่าปกติอย่างเงี้ยเราก็ทำระยะร่นตามกฎหมายนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเหมือนใช้ตัวผนังของบ้านอ่ะบางส่วนอ่ะเป็นรั้วได้เลยนะครับ อย่างที่เราเห็นทางด้านหน้าทางด้านนี้
อ่า
นะครับอ่าที่เราเห็นหลักๆเนี่ยก็คือว่ามันจะมีส่วนของเอ่อผนังสีเทานะครับ ซึ่งด้านหลังของมันเนี่ยมันจะเป็นแบบขอดต้นไม้ของบ้านนะครับ แต่ตัวส่วนแบบสีขาวที่ทึบดังด้านนี้เนี่ยที่บอกว่าเหมือนกึ่งๆเป็นรั้วของบ้านนั่นคือว่ามันจะเป็นห้องน้ำนะครับ เป็นพื้นที่ service ของทางตัวบ้าน ซึ่งมันไม่ต้องการการเปิดที่มากขึ้นเอ่อแต่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยเราเลือกที่จะทำให้มันเป็นกึ่งๆของห้องรับแขกนะครับ ซึ่งสามารถที่จะเข้าได้จากทางด้านซ้ายมือด้วย เพราะว่าแขกอาจจะแบบจอดรถแล้วก็มาจากทางนั้นเนี่ยเราเข้าไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องมายุ่งกับตัวของส่วนของบ้านทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวบ้านกันอีกทีนึงละกัน
ได้ค่ะ อันนี้ก็คือเจ้าของบ้านไม่ต้องการรั้ว แต่ในฐานะสถาปนิกคือคิดว่ามันต้องมีบ้างแหละ แต่เปิดบ้างปิดบ้าง เพราะว่า
ใช่
ถ้าดูใกล้ๆกันจริงๆ ก็คือตรงเนี้ย
ครับ
มันคือส่วนหนึ่งของรั้วนะคะ ทุกคนมองไกลๆอาจจะมองไม่ไม่ไม่รู้ว่าออกไหมในกล้อง แต่พอมองใกล้ๆจะมองเห็นเลยว่าแบบเนี้ยตรงเนี้ยคือส่วนหนึ่งของรั้ว
ครับ อืม
แล้วก็ รั้วมันจะไปเจาะอีกตรงนั้น
ใช่ครับนี่ก็เป็นรั้วก็จะชิดกับตรงบ้าน
ใช่ไหมคะเพราะว่าข้างหลังนี่ก็คือจะ แล้วก็ตรงเนี้ยที่เราเห็นไม่มีเพิ่มขึ้นไปก็คือจะเป็นสเปซในบ้านที่เราต้องเว้นระยะล่น
ใช่ ครับ เราอยากให้มันไม่ได้เห็นปะทะโดยตรง ฉะนั้นเนี่ยมันจะเดินเข้าไปก่อน ตรงนี้เป็นทึบใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนที่เราเดินเข้ามาในบ้านนะครับ เออมันจะมีการหักนิดนึงเพื่อไม่ให้เห็นตัวบ้านชัดขนาดนั้น
ค่ะ
ซีนแรกที่เราจะเห็นก็คือจะเป็นตัวของขอดต้นไม้ในบ้านนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ด้านหลังอ่ะพื้นที่รั้วสีเทาเมื่อตะกี้นะครับ
ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราก็ตั้งใจไว้ว่ามันอาจจะเป็นพื้นที่สำหรับการที่เราใส่รองเท้าก่อนออกจากบ้านนะครับ หรือเข้าบ้านเนี่ยถอดรองเท้าตรงนี้เราเดินเข้ามาเก็บในตู้ทางด้านนี้นะครับ
อ๋อคือนั่งนั่งตรงนี้เลยนั่งนั่งใส่รองเท้าอะไรไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่จะนั่งตรงนี้ ใช่หรือว่าถอดเราก็นั่งตรงนี้เนี่ยเราเดินเข้ามาเก็บรองเท้าตรงนี้นะครับ เราเอากุญแจมาวางตรงนี้เสร็จปุ๊บก่อนที่เราจะเดินเข้ามาในบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ
ค่ะ
dining room นะครับก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวเนี้ยเอ่อเราเจอตรงนี้ก่อนเผื่อว่าเราวางกุญแจทางเมื่อกี้เสร็จแล้วเนี่ยซื้อของมาเข้าบ้านเนี้ยเราก็อาจจะเอาของมาวางกองที่โต๊ะก่อนแล้วเราค่อยจัดแยกว่าจะไปเก็บในตู้เย็นไปเก็บในที่นั่นที่นี่อีกทีหนึ่ง
ค่ะ อ่าเออใช่คนไทยเราจะใช้โต๊ะทานข้าวเป็นที่
นะครับ
drop ของเวลาซื้อแต่ว่าใกล้ประตูก็คือสะดวก
ใช่
อันนี้เรื่องของฟังก์ชันเลย
อ่าเป็นเรื่องของฟังก์ชันด้วยก็สะดวกไม่จำเป็นต้องเข้ามาเจอ
อืม
living room เลยนะครับทีนี้เนี่ยห้องกินข้าวมันก็จะลึกกว่าห้องอื่นนิดนึงเพราะเมื่อกี้เราบอกว่าบ้านมันเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับตรงนี้ผนังถูกดันออกไปจนเต็มนะครับแต่เราต้องการแสงอ่ะจากทางสกายไลท์ด้านบนนะครับมาแทนซึ่งมาเราเปิดได้นะครับแล้วเราก็เอ่อเปิดในช่วงของด้านข้างทางด้านนี้นะครับอีกทีหนึ่งซึ่งมันจะเป็นแบบมุมที่มันตั้งฉากกันนะครับอันนี้ก็เราก็เป็นพื้นที่ที่ที่บิวมามันก็จะได้สว่างทั้งวันนะครับส่วนของสกายไลท์เสร็จแล้วเนี่ยส่วนที่ต่อกันมาเลยก็คือส่วนของ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
pantry นะครับ pantry ส่วนเตรียมอาหารนี่นั่นของที่เราซื้อของมาเก็บของแห้งก็เก็บใน pantry อันนี้
แอบสนใจนิดนึงพอแบบเนี่ยพอดูไกลๆอ่ะแผนที่เนี้ยมันคือแบบเข้ากับบ้านเหมือนเป็น
ครับ
built-in
ครับ
แต่พอมาดูใกล้ๆเฮ้ยมันเป็นรอยตัว
ใช่ครับผม
อันนี้ก็ลอยตัว
ใช่นี่ก็จะเป็นรอยตัวน่าจะมาจากร้านเดียวกันเนาะ
<laughs> ใช่สีคล้ายกัน
สีเดียวกันโอเคแล้วก็นี่ก็เป็นส่วนครัวอันนี้เราเราก็บิวขึ้นมานะครับแต่ก็เอาแค่เราพอใช้ตามฟังก์ชันนะครับจริงๆฟังก์ชันคล้ายๆเหมือนอยู่คอนโดแต่ใหญ่กว่ามีแค่เตามี
ค่ะ อืม
hood มีพวกนี้นะครับเท่านี้มี sink ต่อกันมาแล้วก็เป็นตู้เย็นซึ่งแบบเราก็ลงล็อกเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่ออกแบบแล้วนะครับว่าจะต้องอยู่ประมาณเท่านี้
เออ
โอเคส่วนที่เหลือเนี่ยที่มันเชื่อมต่อกันก็คือจะเป็นทางห้องเก็บของนะครับแล้วก็จะเป็นส่วนของทางที่ออกไป service ด้านหลังเป็นร้านซักล้างและกันที่คนไทยก็ต้องมีนะครับด้านหลังนี้แล้วก็เป็นทางออกไปประตูสมมุติว่าเราไปทิ้งขยะเพราะมันเชื่อมต่อกับครัว
ค่ะ อันนี้
ซึ่งก็ต้อง
ประตูหลังบ้านที่แท้จริง
ใช่ประตูออกไปด้านหลังบ้านเพราะว่าเราเป็นที่ที่มันเป็นหัวมุมอ่าอันนี้ก็เราเลือกให้เป็นทาง
ค่ะ
service ไปแทนนะครับเราก็จะออกประตูข้างๆทางนี้ไปได้นะครับบ้านก็จะเรียบร้อยไม่ต้องขนขยะออกไปทางหน้าบ้านอืมแล้วก็จะมีซ่อนอีกอันนึงเรื่อง
อ๋อ อืม
service ก็คือห้องน้ำนะครับที่อยู่ข้างหลัง
ค่ะอุ๊ยห้องน้ำน่ารักมากเลยยาแนวสีชมพู
โอเค สีชมพูครับ
มากเลย อันนี้คือตั้งใจออกแบบให้มันให้มันดูแบบสนุก
ใช่ก็อยากให้แบบมันดูมีความที่มันป๊อปขึ้นมานิดนึงเพราะว่าบ้านมันเรียบทั้งหมดครับได้เลย
ในบ้าน แล้วห้องนี้ห้องอะไรอะคะ
ห้องเก็บของครับ
อ๋อ
อ่าคนเราชอบลืมนึกถึงห้องเก็บของเนี่ยไม่งั้นของอ่ะอยากให้บ้านมันเรียบร้อยอ่ะ
ใช่
minimal ต้องมีห้องเก็บของอยู่อย่างเงี้ยก็จะเป็นห้องเก็บของรวมกับตู้ไฟนะครับแล้วก็จะมีเครื่องซักผ้าอยู่ในนั้นรวมอยู่ด้วยกันเลยแล้วเราซักผ้าเสร็จเราก็ออกไปตากข้างนอกเงี้ยมันก็จะได้เก็บเรียบร้อย
อ๋อโอเค เรา เราจะละไว้เพราะว่าของช่างภาพเยอะมาก
ครับโอเคครับเมื่อกี้เราดูถึงตรงที่ทานข้าวใช่ไหมครับจริงๆบ้านหลังเนี้ยมันไม่ได้แยกห้องที่มันเป็นสัดส่วนชัดเจนพื้นที่มันจะต่อเนื่องกันเราเรียกเป็นโซนละกันเมื่อกี้เป็นโซนทานข้าวนะครับถัดมาเนี้ยเหมือนกึ่งๆเป็นโซนนั่งเล่นที่เชื่อมต่อกับสวนที่อยู่ด้านหลังรั้วทางด้านนี้นะครับก็
ค่ะ ค่ะ
คิดว่าอันเนี้ยเหมือนเป็นมุมโปรดของเจ้าของบ้านนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะนั่งตรงนี้เนี่ยหล่อแบบให้มันเหมือนเป็น daybed
อืม
daybed เนี่ยเรามานั่งเล่นโทรศัพท์ชาร์จแบตปุ๊บแล้วก็มองออกไปทางสวนอะได้นะครับ หรือว่ามันมีการแบบ เพราะว่าเขาเป็นนักซ่อมเครื่องดนตรีเนี่ยจะมีอาจจะมีนักดนตรีแวะเวียนมาหาสมมติซ่อมปุ๊บแล้วก็มาพักคุยกันเนี่ยเขาอาจจะแบบมารับแขกตรงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเวลาเป็นที่นั่งลักษณะเนี้ยมันเป็นความกึ่งๆระหว่างที่มันกินข้าว dining จริงจังกับที่มันเป็นนั่งแบบสบายสบายมากๆ
อืม
ซึ่งแบบมันอาจจะเป็นพื้นที่ที่เราเชื่อมต่อไปส่วนด้านนอกด้วยอาจจะมาทำหมูกระทะ
เออ
ทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ยอ่าเราก็สามารถที่จะเปิดประตูนะครับ ตรงนี้เนี่ยเชื่อมต่อไปส่วนด้านนอกได้นะครับ
แล้วส่วนด้านนอกก็คือแบบทิ้งพื้นที่ไว้ใหญ่มากด้วยนะ
ใช่อันนี้ก็สุดที่เราทำได้เลยนะครับ ครึ่งหนึ่งเนี้ยมันจะเป็นส่วนของห้องนอนข้างบนที่มันจะถูกบังเป็นชายคาของส่วนด้านล่างนะครับ
ค่ะ
อันนี้มันก็น่าจะนั่งทั้งวันถึงแม้ว่ามันจะเป็นด้านที่มันร้อนแบบทิศตะวันตกก็ตามนะครับ
อืมแต่ความน่าสนใจก็คือตั้งใจจะปลูกต้นไม้แค่โซนริมรั้ว ก็คือไม่ไม่ได้แบบทิ้งไว้เป็นโซนดินทั้งหมด
อืม ใช่ครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเราลง structure ไปนะครับ ก็คือเราลงพื้นไปให้เรียบร้อย แต่ว่าโซนนั้นน่ะเออเราตั้งใจจะปลูกต้นไม้แล้วแหละ เราตั้งใจมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นมา แต่ว่า
อืม
มันอาจจะมีเรื่องของการพื้นที่ทรุดด้วยนะครับ หมายความว่าตรงนี้เนี่ยส่วนที่ปลูกมาทั้งหมดเราคิดไว้แล้วว่าต้องปลูกต้นไม้ มันจะเป็นกระถางคอนกรีตเนี่ยหล่อลงไปใต้ดินแล้วก็เจาะระบายน้ำเตรียมเอาไว้แล้วนะครับ
อ๋อค่ะ
หลักๆก็ถ้าเราปลูกลงดินก็จะปลูกประมาณนี้ แต่ความจริงก็ต้องถือว่ามันเป็นกระถางต้นไม้ใหญ่ ขนาดแบบเมตรคูณแบบเนี่ยสี่เมตรประมาณนี้
อืม
ที่เหลือเราก็ปลูกลงกระถางอีกทีนึง
ถ้านึกภาพไม่ออกก็คือพี่บอสอะทำทำกระถางเป็นหลุมลงไปใช่ไหมคะกระถางคอนกรีตเป็นหลุมลงไปแล้วก็เดรนน้ำเตรียมทางเดรนน้ำไว้เรียบร้อยแล้วข้างล่าง
ใช่ครับ ใช่ เพื่อไม่ให้บางคนเขาจะกลัวปัญหาเรื่องรากอะไรเงี้ยที่มันจะชอนไชมาที่โครงสร้างของเราอ่านี่ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาแบบหนึ่งนะครับ
อืม ตัวบ้าน แล้วเราก็จะกลับไปสู่โซนที่แบบจริงจังอีกทีหนึ่ง
ครับ
ด้านหน้าที่พี่บอสบอกว่าเป็นโซนรับแขกใช่ไหมคะตรงนี้
ใช่ครับก็เป็นจริงก็เป็นรับแขกด้วยแล้วก็เป็นส่วนนั่งเล่นนี่แหละของคนในบ้านนะครับนี้เห็นว่าเรากำลังเดินขึ้น
อืม
step มาอีกอันหนึ่งซึ่งเดี๋ยวมันก็จะมีผลต่อไปเรื่องอื่นแล้วเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนละกันว่า
ค่ะ โอเค
อีกโจทย์หนึ่งที่เจ้าของบ้านบอกเราเนี่ยนอกจากเรื่องพื้นที่ที่จำกัดนะครับจะมีเรื่องของความที่มันโปร่งฝ้ามันต้องสูงขึ้นนะครับทีนี้เนี่ยเออมันทำให้ระยะของบันไดอ่ะในการที่จะเดินขึ้นไปชั้นต่อชั้นอ่ะมันจะเยอะขึ้น
ค่ะ อืม
นะครับต้องแก้ปัญหาด้วยการที่ยกแพลตฟอร์มขึ้นมาหรือชั้นพักอ่ะมาตรงนี้ก่อนที่เราเดินขึ้นมานะครับแล้วก็อันนี้มันสามารถที่จะต่อขึ้นไปบันไดได้เพื่อลดระยะบันไดอ่ะ
อ๋อ โอเค
ให้มันสั้นลงไม่งั้นบันไดมันจะยาวมากอืม
เหมือนชานพักขนาดใหญ่
ใช่มันใช้ขนาดใหญ่
ใช่ไหมเป็นชานพักขนาดใหญ่เลี้ยวขึ้นตรงนี้ได้แต่เป็นชานพักใช้งานด้วย
ใช่จริงๆมันคือบันไดแบบเป็นพับผ้าเป็นตัวยูใช่แล้วก็ใช้งานได้เป็นแพลตฟอร์มด้วยเป็นแบบที่โชว์นี่นั่นด้วย
เอ อ ทุกคนดูปูน ดูปูนดูเขาเหลา ดูเขาเหลาบ้านแบบช่างช่างเป็นไงบ้างคะฟิตมี
ช่าง
feedback จากแบบช่างผู้รับเหมาอะไรอย่างงี้ไหมว่า
ช่างร้องไห้อยู่ครับครับ
อันนี้ก็ขอชมช่างผ่านคลิปนี้ด้วยเลย
ครับผม
เผื่อเขามาดู
ได้
อ่ะอ่ะทางนี้โซนรับแขกแล้ว
ครับโอเคโซนรับแขกตรงนี้เนี่ยก็คิดว่าเออส่วนหนึ่งคือรับแขกด้วยนะครับแล้วก็เป็นอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเจ้าของบ้านแหละมานั่งดูทีวีอะไรเงี้ยเล่นด้วยนะครับตรงนี้เราคุยกับเจ้าของบ้านว่าเขามีอะไรที่อยากจะได้อีกก็คือเรื่องที่เขาบอกอันแรกเป็นเรื่องของการที่อยากได้ฝ้าสูงเนี่ยอันไหนที่ทำให้สูงได้เราจะดันขึ้นไปสูงที่สุดที่ทำได้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าห้องนั่งเล่นน่ะมันถูกแบ่งเป็นสองจุดก็คือส่วนที่เรายืนตรงนี้นะครับเป็นส่วนที่ฝ้ามันสูงขึ้นไปข้างบนแล้วก็ส่วนที่ฝ้ามันเตี้ยดันขึ้นไปสูงที่สุดที่ทำได้จากตรงนี้ถึงที่ฝ้าประมาณสี่เมตรครึ่งนะครับแล้วก็เออเราเลือกที่จะใช้ให้มันมีสกายไลท์เนี่ยเป็นลักษณะของแนวยาวนะครับเป็นอยากให้มันเหมือนว่ามันเป็นหลืบไฟหลืบที่มาจากท้องฟ้าจริงๆถ้าตอนที่เรามานั่งดูเงี้ยแสงที่มันเกิดขึ้นมันจะเปลี่ยนไปแต่ละเวลาซึ่งมันจะไม่เหมือนกันปัญหาที่เจอบ่อยของการที่มีฝ้าสูงเนี่ยคือการที่เราจะติดหรือการ
ค่ะ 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 ค่ะ
maintenance ไฟลำบาก
ใช่
อ่าทีนี้เราก็เลยเลือกที่จะใช้ไฟเป็นลักษณะของ up light ขึ้นไปเป็น indirect light เนี่ยซึ่งมันไม่ใช่การแบบเหมือนส่องลงมาตรงๆนะครับเราต้องการให้ไฟตรงนี้เนี่ยมัน
อืม
up แล้วก็ light เข้าไปกับแนวฝ้ามันจะให้บ้านอะดูแล้วเหมือนมีมิติมากขึ้น
อันนี้ก็เป็นความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นกระจกแบบ
ครับ
frameless เนาะไม่ไม่มีเฟรม
ใช่ครับ
แต่ว่าเจ้าของบ้านเลือกที่จะปลูกต้นไม้
ครับ
แล้วก็สุดเนี่ยต้นไม้ท่าน <laughs> ต้นไม้มันก็จะสุดแค่มุมที่มองเห็นเลยนะคือปลูกเท่าที่เห็นใช่ไหมไม่ต้องไม่ต้องเสียเวลาดูแล
ใช่ ครับ อืม
แต่บ้านหลังนี้รับแสงเยอะมากนะคะ เรื่องความร้อนเราจัดการ
อันที่หนึ่งเนี้ยเราเลือกก่อนว่าเหมือนแนวไหนที่เราจะเปิดหรือเราจะไม่เปิดนะครับก็คือเราดูเรื่องทิศก่อนเนี้ยเอออย่างหน้าบ้านที่มันเป็นทิศตะวันตกเนี้ยมันจะร้อนตอนบ่ายถึงตอนเย็นนะครับส่วนมากมันจะเป็นส่วนทึบนะครับอาจจะมีเอออย่างที่เราดูที่นั่งเล่นเมื่อกี้เนี่ยก็มีแบบก้อนอาคารบางส่วนเนี่ยเข้าไปบังแต่ถ้าอีกรูนึงถัดมาเนี่ยก็ถ้าพูดเรื่องความร้อนอาจจะมีความร้อนลงมามากกว่าเราเลือกที่จะทำให้มันเล็กลงแต่ว่ายาวขึ้น
อืม อ๋อ แล้วเป็นทางเดินแสงที่ที่ลึกมากใช่ไหมคะ
ใช่ พอมันลึกเนี่ยแสงมันกว่ามันจะลงมามันจะมันจะเกิด
เบาเจือจาง
ถ้ามันมันจะเบาลงใช่ครับแล้วก็
อืม
ตรงนี้เนี่ยสกายไลท์ตรงนี้ข้างบนมันจะเป็นส่วนของระเบียงของห้องนอนนะครับอีกทีหนึ่ง
อีกไปก่อน เดี๋ยวเราไปดูข้างบนดีกว่า
ได้ ครับผมโอเคต่อมาในส่วนของ
<laughs> ค่ะ
living อันหนึ่งที่มันจะเชื่อมกับเหมือนกึ่งๆเป็นห้องรับแขกเนี่ยด้วยความที่เจ้าของบ้านเนี่ยเราถามเขาว่ามีอะไรที่เขามีเก็บสะสมเอาไว้ไหมซึ่งทุกคนก็น่าจะมีแล้วแหละอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเออพี่มีตัวของเปียโนเนี่ย
ค่ะ
mechanic เปียโนเนี่ยเก็บเอาไว้นานแล้วนะครับน้องบอสหาที่วางให้หน่อยก็จะดีอะไรเงี้ยอืม
อืม
เราก็เลยโอเคมีโจทย์มาตรงนี้เราก็เลยคิดว่ามันควรจะอยู่ในมุมที่เข้ามาแล้วอ่ะมันเห็นก่อนนะครับนะครับ
เหมือนเป็นคาเฟ่ใช่ไหมแบบมันอยู่ได้หลายมุมแล้วมันแบบกระจัดกระจาย
ใช่
ถ้าเกิดว่ามาพร้อมกันสามกลุ่ม
ครับ
มันก็อยู่กันได้โดยที่แบบไม่รบกวนกันละกัน แต่ว่าถ้าเรียกง่ายๆตรงนี้ก็คือเป็นตรงโซน
ใช่
showcase
อาใช่
ถ้าเกิดว่าเจ้าของบ้านบอกว่าเอ่อสะสมแผ่นเสียง
อืม
ตรงนี้มันก็จะเป็นชั้นชั้นชั้นแผ่นเสียงแทน
อาจจะเป็นใช่อาจจะเป็นแบบไวนิลขึ้นไปหมดเลยเงี้ยครับเป็นไปได้
อ๋อ
เดี๋ยว เราลองขึ้นไปดูข้างบนกันดีไหมครับ
ได้ค่ะได้
อืม
เราจะขึ้นมาที่ชานพักอันมโหฬารนี้อีกร่อบหนึ่ง
ใช ส่วนด้านข้างอันเนี้ยที่มันเป็นกรอบขึ้นมาเหมือนที่แบบชั้นโชว์ของอ่ะจริงๆแล้วอ่ะข้างในมันเป็นท่อของห้องน้ำนะครับใช่เป็นชาร์ปของห้องน้ำที่อยู่ทางด้านบนนะครับมันก็ตรงพอดีทีนี้เราก็บิวตรงนี้ด้วยปูนซะนะครับว่าให้มันเหมือนว่ามันเป็นที่เก็บของจริงตอนนี้ก็เอาโคมไฟมาใส่ให้มันแบบเหมือนให้มันสว่างขึ้นเรืองขึ้นมา
ชาร์ป อ๋อ ค่ะ เป็นมูดมันเหมือนกับการออกแบบภายในไปพร้อมๆกับการออกแบบงาน structure ไปเลยใช่ไหมคะมันตกแต่งไปในงานปูนเลย
จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เดียวกันนะครับ ตัวบันไดอะครับที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยก็จะเป็นสกายไลท์เนี่ยทางด้านบนเสร็จแล้วเราก็ล้อมให้มันเป็นกรอบให้มันหน้าตาเหมือนกับเพื่อนมันหลายๆอันนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการทำความสะอาดด้วย
อืม อืม
พอมันเป็นแนวที่มันเป็นโค้งเนี่ยหยักใยอะไรเงี้ยเราอาจจะเก็บมันได้ง่ายกว่าที่เป็นเหลี่ยม
อืม
ข้างบนเนี้ยขึ้นมาฟังก์ชันที่มันมีจริงๆมันก็มีแค่สองอันก็คือเป็นห้องนอนเล็กนะครับกับเป็นห้องนอนใหญ่ส่วนทางปลายทางอ่ะก็จะเป็นระเบียงที่ออกไปข้างนอกอันนี้เป็นห้องนอนเล็กนะครับตรงนี้เนี่ยทางพี่บอลเจ้าของบ้านเนี่ยเขายังไม่ได้จะมีเรื่องของการจะมีลูกหรือมีอะไรนี้ก็คือตอนนี้ทำไว้สำหรับเป็นแขกมานอนก่อนอาจจะมีเป็นคุณพ่อคุณแม่เงี้ยแวะมานอนบ้างมีเพื่อนสังสรรค์แล้วมานอนเนี้ย
ค่ะ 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 feel feel เหมือนโรงแรมแหละก็คือถ้าถ้ามานอนทุกอย่างก็ครบ
ใช่ ใช่ก็ครบเลยเพราะว่าไม่ได้แบบต้องอยู่ตลอดอย่างเงี้ยครับ
อืม นะคะเอาเสื้อผ้ามาเอาเสื้อผ้าไปคุณพ่อคุณแม่ก็เอาเสื้อผ้ามาเอาเสื้อผ้าไปทางนี้น่าจะเป็นห้องน้ำอ่า
ใช่ ครับแล้ว แล้วก็มีห้องน้ำนะครับ โอเค ก็มีห้องน้ำในตัวทุกอย่างครบหมดนะครับอยู่ได้รวมถึงตรงนี้ก็จะแบบเปิดไปที่ระเบียงได้นะครับจะมีประตูออกไปสู่ระเบียงครับจริงๆแล้วก็หลักๆจะเป็นเรื่องของการเปิดระบายอากาศเนี่ยมากกว่านะครับซึ่งระเบียงอันนี้ก็จะเชื่อมกับระเบียงทางทางเดิน
ค่ะ อืม อืม อ๋อระเบียงท่านนอกที่เชื่อมก็หมายถึงประตูทางนี้เพราะระเบียงหนึ่งหนึ่งอันเนี่ยมันสามารถออกได้สองทางทางนี้ก็ได้ทางข้างในห้องนอนเล็กก็ได้เหมือนกันอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ครับ อันนี้เป็น Master Bedroom นะครับเจ้าของบ้านเขาจะอยู่ห้องนี้เป็นหลักอันนี้เนี่ยที่เราตั้งใจเอาไว้จะเป็นห้องนอนจะเป็นแนวยาวนะครับแต่ว่าอันนี้เรา take view ที่กระจกบานใหญ่ที่เราตั้งใจเอาไว้นะครับ
อืม
มองไปอ่ะก็จะเห็นต้นไม้ข้างล่างที่โตขึ้นมานะครับแล้วก็วิวถนนเป็นถนนด้านหน้าแล้วก็แบบอาจจะได้ได้ต้นไม้จากทางอีกด้านหนึ่งด้วยเป็นแบบข้อได้เปรียบอีกอันหนึ่งนะครับห้องนอน
เป็น สอง layer เลยก็คือ่ต้นไม้ด้านล่างแล้วก็ต้นไม้ของฝั่งตรงข้ามเนาะ
ใช ใช่ครับต่อมาเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ
โอ
เอ่อ walk-in closet แล้วฮะอันนี้เหมือนเป็นโต๊ะแต่งหน้านะครับ
้ ใหญ่มากแล้วถัดมาก็น่าจะเป็นตรงนี้จะเป็นโซน
โอเคก็
walk-in closet
ใช่ walk-in closet เนี้ยเราก็ทำที่เผื่อเอาไว้นะครับเจ้าของบ้านก็เอาตัวของเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเนี้ยซื้อมา
ค่ะ
sizing ที่มันสามารถที่จะลงกับแบบอะ ได้พอดีนะครับเอาวางไปอีกทีก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นการ
อ่า
build อาจจะเป็นไอเดียสำหรับคนที่เอ่อมีที่อยู่แต่ไม่ต้องการ built in เรามีเท่าที่จะต้องใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เดินต่อไปที่ห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็จะเป็น
อืม
ห้องน้ำเท่าที่จะมีเหมือนกันก็คือว่าเออมีส่วนของอ่างหน้าชักโครกนะครับแล้วก็ shower อีกทีหนึ่ง
อะไรที่ประหยัด budget ได้บ้านหลังนี้ก็คือจะ
ใช่
จะ save ลงไปบิวเฉพาะส่วนที่จำเป็นเพราะอย่างผนังโค้งอย่างเงี้ยเราไม่สามารถหาโต๊ะเครื่องแป้งที่โค้งรับมุมได้หรอกดังนั้นมันจำเป็นต้องบิวจริงๆแต่อย่างตู้เสื้อผ้าคือแบบทุกอย่างมันถูก
ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ อาจจะไม่เป็นไรก็ได้
เหมือนโซฟาทุกอย่างมันถูกวางไว้หมดแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะว่ามันต้องลงล็อกนี้
อืมครับผมตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามากกว่าอันอื่นก็คือ
อืม
sizing อะมันจะใหญ่กว่านะครับแต่ก็ใหญ่สำหรับคนประมาณคนสองคนเนี้ยจริงๆก็คือตั้งใจว่าเอออยากขึ้นมารับลมในบางส่วนจริงๆอันนี้ก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
requirement ของเจ้าของบ้านเหมือนกันเราก็ใช้ลักษณะของ skylight เนี่ยที่อาจจะต้องมีอยู่ในบ้านอยู่แล้วนะครับเราตั้งใจให้ใช้ skylight กับโต๊ะเนี่ย เป็นเรื่องเดียวกันนะครับอันนี้ก็เลยจะกลายเป็นโต๊ะกระจกเนี่ยที่สามารถมองลงไปด้านล่างอ่ะเห็นคนที่เล่นเปียโนอ่ะได้นะครับแล้วเราก็ข้างบนก็เออมีเก้าอี้มาวางเป็นเก้าอี้สนามได้แล้วก็จริงๆก็คือโต๊ะเนี่ยทำให้มันล้ำออกมาแต่ว่าขอบข้างล่างเนี่ยของโต๊ะมันก็เป็นปูนนะครับมันก็จะกันน้ำเงี้ยได้เหมือนกัน
อืม ก็ใช้สกายไลท์เป็นโต๊ะเหมือนตู้ปลาง่ายๆพอมองข้างในเห็นใครเล่นเปียโนอ่ยู่อันนี้เก๋มากเลยอ่ะเผื่อปลาแต่อันนี้ก็เป็นสกายไลท์ที่อยู่ตรงหน้าทีวี
มันเป็นการรวม ใช่ ใช อืม ใช่เป็น skylight หน้าทีวีนะครับแล้วก็
ถูกต้องไหมคะวางยาวลงไป
ขอบตรงหน้าทีวีเมื่อกี้ที่มันสูงขึ้นมาเนี้ยเราก็คือดันขึ้นมาสูงให้มันเหมือนกึ่งว่าเป็นแนวของราวกันตกนะครับของทางด้านนี้อีกทีหนึ่งเราจะกั้นเราจะได้ใช้ทุกอย่างให้มันเกิดประโยชน์ได้เยอะที่สุด
อืม แต่มีเรื่องจริงที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือไอ้ความแบบเนียบไม่เนียบความบ้านมันจะดูแพงไม่แพงความเรียบของผนังมันเป็นตัวฟ้องได้เลยนะคะเวลาเราไปพักโรงแรมที่เขาแบบมีราคานิดนึงแต่พบว่าการตกแต่งภายในเขาทำออกมาได้ไม่ค่อยสมราคาก็เนี่ยแหละค่ะผนังที่เป็นคลื่นเป็นผิวเม็ดทรายหรือว่าแบบเป็นรอยสีหลุดสีร่อนเนี่ยแหละค่ะที่นำสายตาเราแล้วแบบไปหาจุดฟ้องอื่นๆหมดเลยซึ่งสาเหตุง่ายมากเลยค่ะคือเกิดจากการที่เขาไม่ได้ฉาบ skim coat หรือว่าอาจจะใช้ skim coat ที่ไม่ได้คุณภาพทำให้ผิวปูนไม่เรียบค่ะขึ้นมาเป็นเม็ดเม็ดบ้างหรือว่าเป็นตามดบ้างหรือว่าหนักหน่อยอาจจะเป็นรอยแตกเล็กๆขึ้นมาเลยแล้วพวกนี้มันจะทำให้ช่างทาสีไม่สวยค่ะทายังไงก็ไม่สวยเพราะมันไม่เรียบไงและที่สำคัญก็คือทำให้เปลืองสีค่ะทำให้สีหลุดร่อนง่ายอีกด้วยถ้าเกิดใครกำลังทำบ้านอยู่และอยากให้แบบผนังบ้านดูเรียบดูเนียนดูสวยดูแพงแบบโรงแรมห้าดาวอ้อมแนะนำให้ใช้ปูนลูกดิ่ง skim coat เลยค่ะผนังเรียบผนังเนียนสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนถ้าจะทาสีทับแนะนำให้ใช้ลูกดิ่งเหลืองนะคะคือลูกดิ่ง skim coat ถุงสีเหลืองค่ะร้านวัสดุและพี่ๆช่างเขาเรียกกันแบบนี้ลูกดิ่งเหลืองเพราะเนื้อ skim coat เขาจะเป็นสีขาวค่ะทำหน้าที่เหมือนเป็นรองพื้นให้พอดีเวลาทาสีจะขึ้นง่ายสวยเร็วแล้วก็ไม่เปลืองสีค่ะไม่ว่าจะเป็นงานสร้างใหม่หรืองานแก้ไขผิวปูนทุกคนคะลูกดิ่งเหลืองสามารถลุยให้ทุกคนได้หมดเลยห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะคะปูนลูกดิ่ง skim coat ผนังเรียบเนียนสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ โอเค พี่บอสในฐานะที่แบบบ้านหลังนี้เนาะพี่บอสเป็นคนออกแบบ
ครับ
แล้วก็ดีไซน์ที่ออกมาเนี่ยคือมันอาจจะไม่จำเจ
ครับ
เนาะเพราะฉะนั้นแบบอ้อมอยากรู้ว่าตอนที่พี่บอสเจอกับเจ้าของบ้านครั้งแรกอะค่ะแล้วแบบได้รับโจทย์มาเขาให้โจทย์อะไรพี่บอสมาบ้างมันถึงออกมาเป็นบ้านแบบหน้าตาแบบนี้
อืม จริงๆแล้วเจ้าของบ้านก็มีแค่เหมือนความต้องการเบื้องต้นในใจเฉยๆนะครับว่าเราอยากได้เป็นบ้านกี่ห้องนอนประมาณนี้แหละทุกคนก็จะมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็อันที่เขาให้เราเพิ่มเนี่ยนอกจากนั้นอาจจะเป็นเรื่องว่าเขาขอให้บ้านอ่ะมันโปร่งอันต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องว่าพี่ไม่ได้ต้องการรั้วและก็ที่จอดรถเหมือนที่คุยกันไปตอนแรกนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งถัดมาที่ เอ่อเรา concern ที่สุดนั่นแหละคือว่าการที่บ้านหลังเนี้ยมันสามารถที่จะถูกใช้พื้นที่อะได้อย่างมีประโยชน์ที่สุดในทุกจุดโดยไซส์ที่ถูกออกแบบมาลักษณะนี้แนวยาวและเป็นลักษณะของการที่เป็นแบบพื้นที่บ้านเป็นคลังหมูพวกนี้เนี่ยบ้านถูกเข้ายึดเข้ายึดออกเรื่องของ skylight เรื่องของความสูงเนี่ยให้ได้มัน maximum ที่สุด
งั้นแปลว่าโจทย์จากเจ้าของบ้านเนี่ยไม่มีเรื่องของงานดีไซน์เลยแปลว่าทั้งหมดเนี่ยคือเหมือนกับว่าเราแบบเราอ่านใจเขาเอาเหรอคะในการแล้วก็ออกแบบเพื่อเอาไปให้
ครับ
approve อย่างนี้ใช่ไหม
อืมจริงๆก็มีเรามีทำ mood อะไรเงี้ยไปเสนอเขาด้วยนะครับแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้แบบปิดกั้นว่าอันนี้เราอยากได้แบบแบบนั้นแบบขาวแบบเหมือนเป็นเรียบเป็น
อืม
modern เงี้ยจริงๆทางเจ้าของบ้านไม่ได้ซีเรียสในเรื่องนี้แล้วกันเงี้ย
ให้เป็นสไตล์เราได้เลย
ใช่เขาก็บอกว่าเออเราเราคิดว่าอันไหนเนี่ยน่าสนใจนะครับแล้วก็ทำมันตอบโจทย์เจ้าของบ้านอะได้มากขึ้นเรา
ใช่ไหมคะ
spending เงินตรงนี้ไปอะเราเสียมันไปแต่สิ่งที่ได้กลับมาทั้งเรื่องของพื้นที่การก่อสร้างเนี้ยแล้วก็ เอ่อการใช้ชีวิตในบ้านเนี่ยคิดว่ามันน่าจะคุ้มค่ากันนะครับกับการที่มันเป็นบ้านอะถึงแม้ว่าไซส์มันจะเล็กอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างอะมันถูกใช้ครบเงินที่ลงไปคิดว่าน่าจะคุ้มในการใช้งานนะครับในทุกๆจุด
อ๋อ พอเท่าที่เห็นบ้านหลังนี้ที่เราพูดกันว่าเออตรงนี้ประหยัดงบใช่ไหมตรงนี้ประหยัดงบเนาะอันนี้ก็คือเป็นส่วนตกแต่งหมดเลยนะคะทุกคนแบบเป็นโต๊ะใช่ไหมที่เรา
ครับ ครับ อืม
โต๊ะบ้างชั้นวางของบ้างตู้เสื้อผ้าบ้างพวกนี้ประหยัดงบแต่ถ้าเห็นดูจากวัสดุที่ใช้พวกกรอบอลูมิเนียมพวกอะไรก็จัดเต็ม
อืม ครับ อืม ใช่ก็จะเต็ม
ใช่ไหมคะก็เลือกแบบเลือกของแน่นของเต็มเหมือนกันแล้วก็ไป save กับงานตกแต่งเอาเพราะว่ามันจำเป็น
ครับ อืม ครับ ใช่ครับ
นะเป็นการใช้งาน
อืม
อืมนั่นไหนๆก็เมื่อกี้พูดถึงเรื่อง budget แล้วถามเลยดีกว่าค่ะว่าพื้นที่ดิน
ครับ
สามสิบเจ็ด ตารางวานี่ถูกต้องเนาะ
ครับ ครับประมาณนั้นครับ
เราได้พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดไปเท่าไหร่คะ
เออน่าจะประมาณร้อยแปดสิบอะครับรวมลักษเอ่อรวมส่วนของส่วน
รวม terrace
Terrace ตรงนี้ด้วยนะครับ
อืม
อืม
แล้ว ใช้ budget ในการก่อสร้างไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ
อ่ะอันนี้นะมีหลายคนถามมานะครับ budget ในงานก่อสร้างเนี้ยเออจริงๆหลังนี้สุดจบที่ตรงไหนไม่แน่ใจเอาเป็นประมาณการละกันคิดว่างานโครงสร้างสถาปัตย์เนี้ยนะครับเอ่อที่ไม่รวม interior หมายถึงส่วนตกแต่งพวก built-in เนี้ยอาจจะตกอยู่ประมาณสี่ สี่ถึงห้าล้านนะครับในส่วนของงานโครงสร้างสถาปัตย์
อืม
อ่าแล้วก็แต่ถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยที่มีการคุยกับเจ้าของบ้านเนี่ยซึ่งมันยิบยิบย่อยๆเนาะมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามีนู่นมีนี่มีเฟอร์นิเจอร์พวกเนี้ยก็อาจจะเกือบเกือบหกล้านประมาณนี้
เกือบเกือบหกก็คือ
ใช่
ทั้งหมดที่เห็นอยู่ในนี้จริงๆ ต้นมงต้นไม้โคมไฟเล็กๆน้อยๆเครื่องใช้ไฟฟ้าตู้เย็นแอร์อันนี้ก็คือจบที่หก
ครับ ใช่ ใช่แบบเตียงเติงแบบผ้าปูที่นอนอะไรเงี้ยหมดเลยก็น่าจะเกือบหกล้านนะครับประมาณ
ใช่ อืม งั้นนิดนึงขอสุดท้ายแล้วเผื่อว่าทุกคนจะเข้าใจว่าหกล้านเนี่ยคือทั้งหมดนี้จริงๆอาจจะลืมค่าที่ดินไป
ครับ อ่าใช่ก็แล้วแต่คนด้วยเนาะครับ
<laughs> ใช่ไหมคะที่ดินเราไม่บอกทำเลแล้วกันแต่ว่าที่ดินตรงนี้เจ้าของบ้านได้มาประมาณเท่าไหร่พี่บอสพอทราบไหม
ครับ ประมาณสักเอ่อเกือบสามล้านได้มั้งครับ
นะคะสามล้านเพราะฉะนั้นจริงๆบ้านหลังนี้ก็จบเกือบสิบประมาณเก้า
อืม ก็ประมาณนั้นละกันนะครับแต่ก็หิ้วกระเป๋าเข้าไปได้เลย
ใช่ไหมประมาณเก้า ใช่เข้าอยู่ได้เลยคือเข้าอยู่ได้เลยจริงๆเพราะว่าครบทุกอย่างที่เห็น
ใช่ ครับรวมค่าแก้วด้วยเนี่ยแก้วน้ำแบบดอกไม้ในบ้านรวมหมดแล้วนะครับ
ใช่ไหมคะ เออ อาจจะเสียเวลาในการเลือกนิดนึงแต่มันคือความสนุกของคนทำบ้าน
ใช่ ครับ
อืมได้
อืม
ยังไงวันนี้คิดว่าคนน่าจะได้ไอเดียไปแบบไป adapt ใช้กันเยอะไปแบบปรับใช้กันเยอะแล้วก็อิ่มเอมแหละกับการที่แบบเห็นรูปนิ่งมาตั้งนาน
ครับ
เห็นภาพนิ่งมาตั้งนานวันนี้ได้เข้ามาดูข้างในแบบเต็มๆแล้วนะคะแล้วขอบคุณพี่บอสมากนะคะที่พาอ้อมเข้ามาดูวันนี้
ครับ ครับขอบคุณมากเหมือนกันครับสวัสดีครับ
<laughs> แล้วขอบคุณทุกคนด้วยค่ะที่อยู่ดูมาถึงตอนนี้วันนี้อ้อมกับพี่บอสไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับ ครับ